จะเป็นแบบที่11เพราะเมื่อกี้ดูแบบ9แบบ10ไหนๆก็มานั่นแล้วก็อ่ะดูแบบที่11นะคะอันนี้แบบที่11เอ๊ะปนว่าปนจัดไว้ครบเยอะอยู่นะแบบที่11หรือออกหมดแล้วมั้ง แบบที่11ครบชุดอ่ะเอามาให้ดูหมดเลยก็ได้ แบบที่11นะคะก็จะมี5บาท10บาท20บาท100บาทและ500บาทค่ะทุกคน นะคะจะมีนะคะอันนี้คือ5บาทแบบที่11นะคะ5บาทแบบที่11 10บาทแบบที่11 10บาทที่เขาคือข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะที่เป็นไม่เหมือนกัน10บาทแบบที่11 20บาทนะคะเป็นเรือสุพรรณหงส์นะคะ ขออภัยค่ะนคราชค่ะอนันตนคราชนะคะ20บาทเรืออนันต์นะคะแบบที่11นะคะ20บาทและ100บาท100หายอ๋ออยู่นี่เอ้ยไม่ใช่ อ้าวหายจริงหายจริง100บาทป้านาถมีเยอะมากอ๋อป้านาถน่าจะ จัดชุดไว้อันนี้100บาทค่ะ100แบบ11นะคะ เนี่ยค่ะชนิดราคา100บาทแบบ11ชนิดราคา500บาทแบบ11เห็นไหมคะมี5บาท10บาท20บาท100บาท ค่ะ5บาท10บาท20บาท100บาทค่ะธนบัตรแบบที่11มีด้วยกันทั้งหมด5ชนิดราคาค่ะมี5บาท10บาท20บาทและ100บาท500บาทค่ะทุกคนนี่นะคะตามนี้เลย แบบ11แล้วก็แบบ12เมื่อกี้ปนาเห็นแบบ12อ๋อนี่ค่ะแบบ12จะมีแค่เพียง3ชนิดราคาเท่านั้นนะคะ แบบ12มีเพียง3ชนิดราคา เนี่ยค่ะแบบ12นี่คือจะเป็นแบงค์10รุ่นสุดท้ายละนะคะธนบัตร10บาทรุ่นสุดท้าย เนี่ยค่ะรุ่นทรงม้านะคะ แบบ12 20ก็ เนี่ยค่ะ พระเจ้าตากสิน แบบ12ค่ะ20บาทแบบ12 100บาทก็พระนเรศวรมหาราช เนี่ยค่ะ อนุสรณ์ดอนเจดีย์พระนเรศวรมหาราชเราเรียกกันว่าร้อยช้างแดงนะคะ